ถามปุ๊บตอบปั๊บ
อ่ะเดี๋ยวแนะนำตัวก่อนทีละคนเลยค่ะ
แล้วก็
ก็สวัสดีครับอาร์มณัฐกานต์เมืองบุญครับผม
สวัสดีครับโอมชนาธิปจักรวาลครับ
เดี๋ยววันนี้จะมาถามเป็นถามปุ๊บตอบปั๊บนะพอถามปั๊บก็ตอบปุ๊บเลย
ครับผม
ชาบูหมูกระทะ
ชาบูครับ
นะเออ <laughs> เอาไงไม่ทัน
โอ้โห
อ่ะเอาใหม่เอาใหม่
อ๋ออ๋อ
อ๋อโอเคโอเคโอ้ยผมชาบูอยู่แล้วถูกแล้ว
เอา เอาตอบเลยนะ
อ่ะ
เมื่อกี้หลวมตัวไปหน่อย
อ่ะชาบูหมูกระทะ
หมูกระทะครับ
ชาบูครับ
ทะเลหรือภูเขา
ภูเขาครับ
ทะเล
หมาหรือแมว
หมา
ก็คือไม่ได้มีความชอบเหมือนกันเลย เซ็กซี่หรือใสๆ
เซ็กซี่ครับ
ไป
แมนยูหรือลิเวอร์พูล
แมนยูครับ
เมสซี่หรือโรนัลโด
โรนัลโดครับ
โลครับ
เฟซบุ๊กหรืออินสตาแกรม
อินสตาแกรมครับ
ดูหนังหรือฟังเพลง
ดูหนังครับ
หนัก
ไอรอนแมนหรือกัปตันอเมริกา
ไอรอนครับ
ชิงแชมป์โลกหรือโอลิมปิก
โอลิมปิก
ชิงแชมป์โลกครับ
โอเคถ้างั้นเดี๋ยวพูดฝากอะไรถึงแฟนๆหน่อยค่ะทีละคนเลยค่ะ
ก็ฝากน้องๆครับติดตามก็ช่วยเชียร์สโมสรไฮเทคแล้วก็พี่สองคนด้วยนะครับผม
ก็เป็นกำลังใจให้สโมสรไฮเทคและผมด้วยนะครับที่จะไปแข่งในลีกไต้หวันในเร็วๆนี้ครับ
ถามปุ๊บตอบปั๊บ